อ๋อพอดีผมได้รับเรื่องร้องเรียนกับ พี่น้องชาวบ้านในเขตพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณการก่อสร้างถนนสี่เลนสายหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะฮะ ในช่วงตอนที่สาม นะครับว่ามีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำเวลาฝนตกหนักนะฮะน้ำก็ไปท่วม ในในบ้านแล้วก็มีผลกระทบกับเรื่องของน้ำแช่ขังและน้ำไม่ไหลไปในพื้นที่คันนาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ มันก็เลยเป็นปัญหาเรื่องของระบบการระบายน้ำเป็นหลักนะครับเพราะนั้นก็เลยได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการแขวงการทางเชียงรายที่สองพร้อมกับโปรเจกต์โครงการของถนนสายนี้ แล้วก็เชิญทางท่านกำนันท่านนายกนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมดร่วมกับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนได้มาร่วม ดูในบริเวณพื้นที่ที่มีปัญหาเพื่อทำการแก้ปัญหาให้ครบนะฮะที่จะต้องการที่ว่าปัญหามีอะไรบ้างในพื้นที่ตรงไหนเราก็อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมารับเรื่องแล้วก็มาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวบ้าน กระทบเยอะครับมันมันมีสองอย่างนะครับคือปัญหาแรกก็คือปัญหาที่ผลกระทบจากน้ำท่วมขัง นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งซึ่งมันมันกระทบเป็นตามแนวของไอ้คันคลองน้ำนะครับไปยาวเลยกับอีกส่วนหนึ่งที่มีปัญหาผลกระทบก็คือการที่น้ำไม่สามารถระบายเข้าไปสู่พื้นที่การเกษตรได้ซึ่งแต่เดิมน้ำไหลเข้าสู่พื้นที่การเกษตรได้ปกติแต่วันนี้ปรากฏว่าพอการก่อสร้างระบบการระบายน้ำเนี่ยปรากฏว่าทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะไปถึงพื้นที่การเกษตรอีกส่วนหนึ่งได้ซึ่งก็ได้รับผลกระทบไปอีกสองหมู่บ้านนะครับแต่โดยรวมแล้วก็เกือบตลอดเส้นทางที่ได้รับผลกระทบนะฮะในการก่อสร้างถนนสี่เลนนะ
ก็ตอนนี้เบื้องต้นเท่าที่ทราบปัญหานะครับโดยประสานจากท่านสสโอนะครับทางแขวงทางหลวงเชียงรายสองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็เข้ามารับทราบปัญหาต่างๆเพราะเนื่องจากผมเพิ่งมารับรักษาการที่แขวงเชียงรายที่สองนะครับตำแหน่งเดิมผมคือผู้อำนวยการแขวงเชียงรายที่หนึ่งนะครับแล้วก็รักษาการผู้อำนวยการเชียงรายที่สองหลังจากทราบปัญหาปุ๊บก็เร่งเข้ามาดูพื้นที่แล้วก็ดูแนวทางการแก้ไขในเบื้องต้นจุดแรกที่เราดูนี่คือจุดเรื่องของการระบายน้ำนะครับ พบว่าท่อเดิมขนาดเล็กกว่าท่อท่อใหม่ที่วางอยู่ซึ่งการระบายน้ำต้องดีขึ้นนะครับแต่ว่าติดเรื่องคอขวดตรงบริเวณปลายปลายน้ำเราก็มาดูจุดปลายน้ำแล้วนะครับว่ามีการระบายออกจากเข้าสู่รางน้ำของเทศบาลตอนนี้ที่ประสานกันคือประสานร่วมกับทางเทศบาลและก็ทางหลวงนะครับก็จะปรับปรุงเรื่องระบบระบายน้ำที่ส่งต่อออกไปนะครับครับผมก็ได้รับทราบแล้วก็ทุกท่านก็รับทราบปัญหาแล้วก็เห็นแนวทางร่วมกันครับผมครับ วันนี้เดี๋ยวตามที่ท่านตามที่หารือกันในคุยกันไว้นะครับก็เดี๋ยวต้องเช็คเรื่องของทางวิศวกรรมก่อนครับว่าระดับของของน้ำที่ออกไปจุดต้นน้ำเนี่ยกับจุดปลายน้ำที่จะออกได้ระดับเนี่ยประมาณสักกี่เมตรนะครับซึ่งหลังจากได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วก็คงจะมาหารือกันร่วมกันระหว่างทางหลวงกับทางเทศบาลและก็ท่านสสนะครับเพื่อจะร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยเร่ง